รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกใหม่ New World กับผมทนง ขันทองและคุณวัชรา จรูญสันติกุลครับพบกันทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์เวลา 19:30 น.ถึงเวลา 20 น.ทางมิติข่าว 90.5 สวัสดีครับคุณวัชรา
สวัสดีค่ะ
เป็นนั้นว่า ตามคาดนะครับที่การเลือกตั้งของ เกาหลีใต้เนี่ยนำมาซึ่งชัยชนะให้กับนายมุนแจอินนะครับนักการเมืองหัวเสรีนะครับ ซึ่งอดีตเนี่ยเป็นพวกนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนนะครับ เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ ของเกาหลีใต้นะครับในช่วง เช้าวันพุธนี้นะครับโดยที่ วาระของการดำรงตำแหน่งจะเริ่มต้นทันทีเลยนะครับเมื่อ คณะกรรมการ เลือกตั้งนะครับหรือว่ากต.ของเกาหลีใต้เนี่ยยืนยัน นะครับรับรอง ผลของการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะครับ อดีตทนายความด้านสิทธิมนุษยชนรายนี้นะครับได้ คะแนนเสียงทั้งสิ้นนะครับคุณวัชรา 11.7 ล้านเสียงหรือประมาณ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับหลังจากที่มีการ นับคะแนนปรากฏว่าเขานะครับนำห่าง นะครับผู้ท้าชิง ที่มีจุดยืนแนวอนุรักษ์นิยมนะครับ นายฮงจุนเพียวนะฮะ จากพรรคเสรีภาพเกาหลีเนี่ยซึ่ง ตามอยู่ประมาณ4 ล้านกว่าเสียงนะครับ ขณะที่ การนับคะแนนเนี่ยยังไม่สิ้นสุดนะครับ ในช่วงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย เราต้องจับตาดูการเลือกตั้ง เกาหลีใต้รวมทั้งนะครับ ภาระหน้าที่ที่สำคัญ ที่นาย มุนแจอินเนี่ยจะทำต่อไปนะครับเพราะว่าตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยเจอศึกหนักมากๆเลยทีเดียวครับเรื่องแรกนะครับ ที่ ภารกิจที่นายมุนเจอนะครับก็คือเรื่อง ความสัมพันธ์กับทางด้านเกาหลีเหนือ หนักที่สุดเลยนะครับ เรื่องที่สองก็คือความสัมพันธ์กับจีนนะครับเพราะว่ามีการติดตั้งขีปนาวุธ ป้องกันแฟตอยู่ในเกาหลีใต้ซึ่งจีนถือว่าเป็นภัยคุกคามเกาหลี ส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่องปากท้องหรือเรื่องการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจซึ่งไม่น่า จะมีปัญหาอะไรมากนักนะฮะเพราะตอนนี้เกาหลีใต้เนี่ยเจอกับปัญหาเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยเป็นปัญหาที่ใหญ่กว่านะครับ เขาประกาศนะครับในช่วงค่ำวันอังคารนะครับว่า ผมจะสร้างประเทศใหม่ ผมจะสร้างเกาหลีที่ยิ่งใหญ่เกาหลีที่น่าภาคภูมิใจ และจะเป็นประธานาธิบดีที่น่าภาคภูมิใจของประเทศที่ทรงเกียรติแห่งนี้นะครับแม้ว่าจะนับคะแนนได้ ไปครึ่งหนึ่งเนี่ยมุนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า เขาเนี่ย จะได้รับชัยชนะนะครับและก็สิ่งที่ มุนเนี่ยนะครับได้แสดงจุดยืนมาแตกต่างจากผู้นำคนอื่นๆก็คือว่า เกาหลีใต้เนี่ย จะต้องนะครับ มีนโยบายนำ นะครับในการฟื้นฟูหรือว่าจัดการกับปัญหาทางด้านเกาหลีเหนือ ไม่ใช่ไปนั่งเบาะหลังนะครับ ปล่อยให้เบาะหน้าก็คือสหรัฐอเมริกาเป็นคนคุมเกมนะฮะ และก็เขาประกาศเลยว่าเขาพร้อมที่จะเดินทางไปเกาหลีเหนือเพื่อที่จะ เจรจาเพื่อจะฟื้นฟูความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าคาบสมุทรเกาหลีตอนนี้ ร้อนแรงด้วยภัยของสงครามนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งนายคิมจองอึนเนี่ยก็ประกาศก่อนหน้านี้ว่า เขาพร้อมนะครับที่จะเจรจากับทางด้านเกาหลีใต้และหวังว่าให้การเลือกตั้งของเกาหลีใต้เนี่ยเป็นไป ได้ด้วยดีนะครับนายมุนเนี่ยจะมาทำหน้าที่แทนอดีตประธานาธิบดีพักคินแฮนะครับ ซึ่งตกกระป๋องไปนะครับถูกสภาถอดถอนนะครับหลังจากที่มี ข่าว อื้อฉาวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอร์รัปชันนะครับเรื่องการใช้ อิทธิพลส่วนตัวในการแทรกแซงการเมืองเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัวนะครับซึ่งเกี่ยวพันกับ พักคินแฮและ เพื่อนสาวที่เป็นคนสนิท ผู้ช่วยนะครับก็คือซอยชุน ซิงนะครับทำให้ สภานะครับต้องออกมา impeach นะครับหรือว่าถอดถอนให้พ้นจากตำแหน่งประวัติศาสตร์ ตามคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะครับในช่วงวันที่ 10 มีนาคมนะครับที่ผ่านมานะครับก็ต้องรอมา 2 เดือนนะครับกว่าจะมีประธานาธิบดีคนใหม่อย่างเป็นทางการครับคุณวัชรา
เรื่อง ที่ ประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้นะคะมุนแจอินเนี่ยที่ประกาศว่าจะสร้างเกาหลีในยุคใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายพอสมควรนะคุณทนงเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่า อย่างที่คุณทนงบอกเกาหลีใต้กำลังเผชิญ หน้ากับเรื่องความขัดแย้ง กับเกาหลีเหนือซึ่งมีมหาอำนาจเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เกิดความตึงเครียดในคาบสมุทรเกาหลีขณะเดียวกันเนี่ย ภายในเกาหลีใต้เองเนี่ยก็มีข้อขัดแย้งทางด้านการเมืองถึงแม้ว่าเศรษฐกิจของเกาหลีใต้จะยังคงแข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ก็ตามแต่ว่าปัญหาการเมืองซึ่งนำมาสู่ การประท้วงเรียกร้องของชาวเกาหลีที่ต้องการให้มีการแก้ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันจนกระทั่งกดดันให้ประธานาธิบดี ปักกึนเฮเนี่ยต้องหลุดออกจากตำแหน่งไปสิ่งเหล่านี้ภาวะตรงนี้เป็นความท้าทายที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะต้องเข้ามาเยียวยานะคะให้เห็นว่า คอร์รัปชัน จะไม่เกิดขึ้น อีกในยุคสมัยของเขาได้ขนาดไหนนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาเองต้องยอมรับว่า พอมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องคอร์รัปชันในเกาหลีเนี่ยก็จะมีบทบาทของบริษัทยักษ์ใหญ่ของเกาหลีเหนือเนี่ยมีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องและนี่คือส่วนหนึ่ง ของอิทธิพลระหว่างธุรกิจกับการเมืองซึ่ง ประธานาธิบดีคนใหม่นี้เนี่ยจะต้อง ทำหน้าที่ในการที่จะลดบทบาทของแชโบเหล่านี้เนี่ยต่อที่เข้ามา มีบทบาทในการแทรกแซงการเมืองของเกาหลีใต้เนี่ยให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็มีอิทธิพลเนี่ยน้อยลงไปเรื่อยๆเพราะสิ่งเหล่านี้จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คงต้องมาดูว่า ประธานาธิบดีคนใหม่นี้เนี่ย ซึ่งเป็นเรียกว่ามีหัวแบบเสรีนิยมแล้วก็เป็นอดีตนักกฎหมาย ซึ่ง ทำหน้าที่ด้านสิทธิมนุษยชนเนี่ยจะสามารถเยียวยาให้เกาหลีเนี่ยกลับมามีการเมืองเนี่ยที่สงบ ราบรื่นได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าถ้าดูจากประวัติแล้วเนี่ยเขาเคยแพ้ปักกึนเฮในการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่แล้วคือประมาณสักปี 2555 ใช่ไหมคะตอนนี้เขากลับมาลงเลือกตั้งใหม่แล้วก็ชนะการเลือกตั้งซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งอีก5ปีนับจากนี้ไป สิ่งแรกที่เขาประกาศเลยว่า หลังจากที่เขาชนะเลือกตั้ง 41.08% เนี่ยเขาจะไม่ทำพิธีสาบานตนซึ่งมันจะทำให้เกาหลีใต้เนี่ยสิ้นเปลืองงบ นะคะเพราะฉะนั้นเขาก็จะรับตำแหน่งแบบเงียบๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาจะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยก็คงต้องจับตาดูเหมือนกันเพราะว่า เกาหลีใต้นี่ก็เรียกว่า อาจจะเป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจ ของเอเชียได้ ประเทศหนึ่งนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยปัญหาการเมืองปัญหา คอร์รัปชันก็ยุ่งเหยิงพอสมควรค่ะ
ครับ เรามาดูฝากฝั่งจีนนะครับน่าสนใจคุณวัชรานะครับ ว่าจีนรู้ว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีการเลือกตั้งวันอังคารนะครับจีนเลือกเลยจังหวะเวลา ที่เกาหลีใต้กำลังเลือกตั้งอยู่ ทำการยิงทดสอบขีปนาวุธรุ่นใหม่ในทะเลเลยนะครับทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศ ใกล้กับคาบสมุทรเกาหลีเลย ทางกระทรวงกลาโหมของจีนนี่ออก แถลงข่าวนะครับใน ออกรายงานนะครับในวันอังคาร ว่ามีการทดสอบนะครับยิงขีปนาวุธในทะเล หัวไห่ นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของภารกิจสำหรับการเพิ่มศักยภาพด้านปฏิบัติการทางกองทัพและก็ ตอบโต้ภัยคุกคามความมั่นคงของประเทศนะครับอย่างมีประสิทธิภาพนี่คือทางกระทรวงกลาโหมของจีนได้ ระบุใน ถ้อยแถลงนะครับซึ่งเปิดเผยขึ้นมาเนี่ยนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนะครับ หลังจากการเลือกตั้งพูดง่ายว่า จีนทดสอบขีปนาวุธพร้อมๆกับการเลือกตั้งของทางด้านเกาหลีใต้เลยทีเดียวนะครับทั้งนี้เนี่ย จะตีความไปเป็นอย่างอื่นไม่ได้นะครับนอกจากจะเป็นการส่งสัญญาณนะครับจากทางจีนว่า ผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้นี่ ต้องการสันติภาพหรือว่าต้องการสงคราม นะฮะ ถ้าหากว่าต้องการสงคราม ผู้นำคนใหม่ต้องมีความริเริ่มนะครับในการฟื้นฟูความสัมพันธ์ไม่เพียงแต่กับเกาหลีเหนือเท่านั้น แต่กับทางด้านจีนด้วยนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่ามีแต่เกาหลีเหนือเท่านั้นเองนะครับมีการทดสอบยิงขีปนาวุธนะครับ ยิงมากด้วยซ้ำไปนะครับมากกว่าที่ข่าวที่เราเห็นด้วยซ้ำไปนะครับส่วนจีนนี่ไม่ค่อยได้ทดสอบยิงขีปนาวุธเท่าไหร่ แต่จีนเลือกทดสอบยิงขีปนาวุธในวันเลือกตั้งเลยทีเดียวนะครับเป็นการส่งสัญญาณ ไม่เพียงแต่ผู้นำเกาหลีใต้คนใหม่เท่านั้นเองแต่กับประชาชนชาวเกาหลีด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งส่วนที่ ภาคส่วนที่เกรงกลัวสงคราม นะ จะได้ออกมาเดินขบวนมากๆหน่อยนะครับ เรื่องการ ติดตั้งขีปนาวุธแทสหรือว่าเรื่องท่าทีที่แข็งกร้าวของเกาหลีใต้ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เรื่องการ ซ้อมรบร่วมกับกองทัพสหรัฐและก็กองทัพของญี่ปุ่นซึ่ง ก็ ซ้อมรบทีไรเนี่ย ทางคิมจองอึนเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยการยิงขีปนาวุธขู่กลับทุกทีนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ย สถานการณ์ถ้าหากว่ายังปล่อยไปเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าผู้นำคนใหม่นะครับ หรือนายมุนนะฮะ ไม่มี นะครับความริเริ่มหรือว่า initiative แผนสันติภาพนะครับซึ่ง หมายความว่าทุกฝ่ายเนี่ยจะต้องถอยหลังคนละก้าวใช่ไหมครับ9 2 9ถอยไปมากๆสันติภาพก็จะมาเองแต่ณขณะนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการถอยนะครับมันเป็นการรุกนะครับเราจะเห็นได้จากจุดยืนของโดนัลด์ทรัมป์ต้องการ 1. ลอบสังหารคิมจองอึน 2. ทำอะไรก็ได้นะครับที่จะล้มรัฐบาลของคิมจองอึน 3. ให้มีการปลดอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ 4. ให้ UN หรือว่านานาชาติ มีการ sanction เกาหลีเหนือจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ นี่คือ มาตรการหรือว่านโยบายที่แข็งกร้าวจากสหรัฐซึ่งมีอิทธิพลเหนือทางด้านเกาหลีใต้เพราะว่าสหรัฐมีการ ตั้งฐานทัพในเกาหลีใต้แล้วก็มีฐานสหรัฐประจำการอยู่ 28,000 นายนะครับซึ่ง ขณะนี้กิจกรรมทางด้านทหารในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยมันคึกคักขึ้นทำให้จีนรู้สึกว่าเอ๊ะ จะมาจัดการเกาหลีเหนือหรือว่าจะมาสกัดจีนกันแน่เนี่ยทำให้สถานการณ์มันมีความ สลับซับซ้อนมากขึ้นครับคุณวัชรา
ดูเหมือนว่า ความตึงเครียดในส่วนของคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยช่วงประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะดูเงียบๆแต่ก็รู้สึกว่าพอหลังจากการเลือกตั้ง ประธานาธิบดีฝรั่งเศสผ่านพ้นไปเนี่ยกระแสข่าวก็เริ่มที่จะมีการโหมกลับมาอีกครั้งหนึ่ง จีนเองนะคะมีการทดสอบขีปนาวุธอย่างที่คุณทนงเล่าแต่ว่าทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาก็จะมีการทดสอบอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่ปรากฏเป็นข่าวเท่าที่ควรแล้วก็เห็นว่าการทดสอบครั้งนี้เนี่ยอาจจะ ล้มเหลวนะคะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเนื่องจากว่าเกิดภาวะที่มีอุโมงค์เนี่ยมีการถล่มลงมานะคะซึ่งอันนี้คิดว่า ช่วงต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีข่าวรายละเอียดที่มากขึ้น นะคะเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้เห็นว่า บรรยากาศของคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยอาจจะระอุขึ้นอีกครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีการวิเคราะห์ว่าท่าทีของทรัมป์น่าจะอ่อนลงนะคะอาจจะหันมาที่จะยอมให้มีการเจรจามากขึ้นแต่จะกดดันให้เป็นการเจรจาที่มีมหาอำนาจอย่างจีนอย่างรัสเซียแล้วก็รวมทั้งมีญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามา ร่วมพูดคุยกันนอกเหนือจาก ประเทศที่เป็น คู่กรณีกันระหว่างเกาหลีกับเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือตอนนี้ที่เป็น เรียกว่าเป็นสมรภูมิของความขัดแย้งระหว่างมหาอำนาจในขณะนี้อยู่ เป็นเมื่อภาพประเมินแบบนี้แล้วคุณทนงคิดว่า บรรยากาศความตึงเครียดเนี่ยจะในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยจะยังคงเกิดขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าหรือว่าบรรยากาศของการเจรจาเนี่ยน่าจะมีบทบาทเข้ามาเกี่ยวข้องมากกว่านะคะ
ก็ต้องดูท่าทีหรือว่าจุดยืน ของทางด้านนายมุนแจอินนะครับ ประธานาธิบดีคนใหม่ของเกาหลีใต้ว่าจะดำเนินนโยบายอย่างไร ถ้าหากว่าเราเนี่ยเปรียบเทียบ บทบาทหน้าที่และก็สถานการณ์ ของผู้นำของเกาหลีใต้กับผู้นำของฟิลิปปินส์จะเห็นภาพชัดเจนเลย คุณวัชรา ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย คงจำกันได้นะครับช่วงปลายของสมัยของโอบามาเนี่ย สถานการณ์ความตึงเครียดในภูมิภาคนี้เนี่ยก็คือ ทะเลจีนใต้นะครับ เป็นความขัดแย้งนะครับทางด้านความมั่นคงระหว่างฟิลิปปินส์กับจีนนะครับที่มีปัญหาเรื่อง การอ้างกรรมสิทธิ์เหนือหมู่เกาะในทะเลจีนใต้โดยที่มีสหรัฐอเมริกาเข้ามา ช่วงนั้นเองเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าฟิลิปปินส์ก็มีการเปลี่ยนถ่ายทางด้านการเมืองนะครับนาย โรดริโก ดูเตเต้เนี่ยเข้ามาทำหน้าที่เป็นประธานาธิบดีแทนนาย คีโน่นะครับ ได้รับเลือกตั้งชนะขึ้นมาและก็เขาเนี่ยนะครับก็พยายามดำเนินนโยบายนะฮะ ที่จะถ่วงดุลมหาอำนาจกับจีน กับรัสเซียต่อสหรัฐนะครับนาย ดูเตเต้บอกเลยนะครับว่าถ้าต้องทำตามสิ่งที่สหรัฐอเมริกาต้องการทุกอย่างเนี่ย ฟิลิปปินส์คงเละแน่นะครับแล้วเขาก็เปิดศึกกับทั้ง UN เปิดศึกกับทั้งโอบามาเนี่ยอย่างไม่เกรงใจเลยทีเดียวแล้วก็หันไปชมว่า ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ของโลกแล้วก็พยายามหาทางที่ work กับจีนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันสหรัฐก็กดดันนะครับดูเตเต้นะครับทางฝ่ายทหารก็กดดันนะครับเพราะว่าฟิลิปปินส์นี่ก็เป็นพันธมิตรกับสหรัฐหรือว่าเป็นประเทศบริวารนะครับทางด้านทหารของสหรัฐมาเป็นเวลาช้านานและสหรัฐอเมริกาต้องการที่จะสกัดอิทธิพลของจีนนะฮะในภูมิภาคนี้ แต่พอทรัมป์ชนะการเลือกตั้งปรากฏว่า มีการเปลี่ยนเลย นะครับจากความตึงเครียดในทะเลจีนใต้เนี่ย ซูมไปทางด้านเหนือเลยนะครับในคาบสมุทรเกาหลีเลยนะครับโดยที่ทรัมป์นะครับ เร่งเครื่องนะครับในทั้งซีเรีย นะครับอัฟกานิสถาน และก็ซูมไปที่ทางด้านเกาหลีเหนือโดยเลยนะครับโดยอย่างที่ผมบอกนะครับว่าทรัมป์บอกว่าต้องการที่จะ จัดการกับทางด้านเกาหลีเหนือเพราะว่าเกาหลีเหนือเป็นภัยคุกคามต่อเพื่อนบ้านนะครับต่อภูมิภาคแล้วก็ต่อโลกนะครับเนื่องจากว่าเกาหลีเหนือมี การทดสอบอาวุธนิวเคลียร์และไม่รู้เหมือนกันว่าอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเนี่ยถ้าปล่อยเอาไว้อาจจะพัฒนาไปถึงขั้นสามารถยิงถึงแผ่นดินใหญ่ของสหรัฐได้ เพราะฉะนั้นเองในช่วง เดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับเราจะเห็น ว่าช่วงกลางเดือนนะครับก่อนช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงต้นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับก่อนที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะเดินทางไปเยือนไปพบปะพูดคุยกับทรัมป์อย่างเป็นทางการเนี่ย มีการตีข่าวนะครับมีการปล่อยท่าทีที่ แข็งกร้าวนะครับ ของทรัมป์ออกมานะครับและก็สื่อทั่วโลกก็เล่นข่าว เกาหลีเหนือนะครับ และก็ทรัมป์ก็ได้ประกาศว่าจะส่ง กองทัพเรืออาร์มาดาใช่ไหมครับไปยังคาบสมุทรเกาหลีเพื่อที่จัดการกับทางด้านเกาหลีเหนือแล้วพร้อมที่จะยิง ขีปนาวุธนะครับสกัดไม่ให้เกาหลีเหนือเนี่ยทดสอบอาวุธ ได้นะครับแต่เกาหลีเหนือก็ยังคงทดสอบแต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะฮะแต่ว่า ในช่วงที่ชุลมุนนั้นเนี่ยทางสหรัฐแอบเอาระบบขีปนาวุธป้องกันแฟตนะครับเข้าไป ติดตั้งนะครับ ขีปนาวุธแฟตเนี่ยนะครับย่อมาจาก Terminal High Altitude Area Defense นะครับ ซึ่งเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธในบรรยากาศชั้นสูงนะครับ จะมีระบบเรดาร์ถ้ายิงมาเนี่ยก็จะยิงสวนกลับไปทำลายกันกลางอากาศแต่ในขณะเดียวกันระบบแฟตนี้ ก็สามารถดัดแปลงเป็นระบบโจมตีได้นะครับด้วยเหตุนี้เองเนี่ยพอสหรัฐเอาระบบแฟตไปติดตั้งเนี่ยทำให้ทางเกาหลีเหนือเนี่ยยิ่งที่จะต้องร้อนรนมากยิ่งขึ้น ทำให้จีนเนี่ยปรับเปลี่ยนท่าทีร้อนรนมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือนกับเป็นการ ยกเอาสมรภูมิมาอยู่ทางด้านคาบสมุทรเกาหลีซึ่งมี พื้นที่ทางด้านภูมิศาสตร์เนี่ยชายแดนนะครับติดกับจีนนะครับทางด้าน ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเฉียงเหนือมากๆเลยนะครับของทางด้านจีนนะครับ ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย ทางเกาหลีใต้เนี่ยจะดำเนินนโยบายอะไรอย่างไรเนี่ยเพื่อจะออกจากอิทธิพลของสหรัฐในช่วงนี้ ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับภารกิจที่หนักอึ้งเลยทีเดียวสำหรับมุนแจอินนะครับเหมือนกับภารกิจของนายโรดริโกดูเตเต้ซึ่งท้ายที่สุดมาเนี่ยวันก่อนเองก็ต้องยอมนะครับให้สหรัฐอเมริกามีการซ้อมรบร่วมกับ ทางด้านกองทัพของทางด้านฟิลิปปินส์แต่ว่าสเกลหรือว่าอัตรา ระดับของการซ้อมรบเนี่ยจะ ลดน้อยลงนะครับไม่ได้ซ้อมรบกันอย่างเต็มรูปแบบเต็มอัตราศึกเพราะว่าถือว่าเป็นการข่มขู่จีนนะครับนั้นเองจะเห็นได้ว่า เราจะเห็นถือว่าจะเข้าใจสถานการณ์ของทางด้านผู้นำของ เกาหลีใต้คนใหม่ได้เนี่ยเปรียบเทียบกับผู้นำของฟิลิปปินส์เลยนะครับว่า อยู่ในสถานภาพที่คล้ายๆกันก็คือกลืนไม่เข้า คายไม่ออก จะถอย ก็ไม่ได้จะเดินหน้าก็จะเป็นภัย เพราะฉะนั้นเองช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าอยู่ในสภาพที่อึดอัดนะครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจริงๆครับคุณวัชรา
ต้องเรียกว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเหมือนกันนะคะแล้วก็คงต้องจับตาดู ประธานาธิบดี มุนแจอินคนใหม่นี้นะคะว่าจะสามารถที่จะทำในสิ่งที่เขาประกาศ ไว้ ในช่วงก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยว่าเขาเนี่ยจะใช้ความพยายามในการเจรจา กับทางเกาหลีเหนือมากกว่านะคะมากกว่าที่รัฐบาลของนางปักกึนเฮเนี่ยซึ่งได้ปฏิเสธที่จะเจรจากับผู้นำเกาหลีเหนือเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำในช่วงจากนี้ไปเนี่ยก็คือจะพยายามทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามกับที่ปักกึนเฮทำเพราะฉะนั้น จะทำได้หรือไม่ได้เนี่ยสถานการณ์ที่คุณทนงเล่ามาเนี่ยมันจะกดดันให้ ประธานาธิบดีคนใหม่เนี่ยอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถจะทำอะไรได้หรือเปล่าแล้วก็ต้องรอฟังมหาอำนาจเนี่ย ซึ่งอยู่เป็นเงาเบื้องหลังเนี่ย ให้ดำเนินการเนี่ยจะ มีการ ที่จะ ปฏิเสธได้เหมือนกับดูเตเต้ที่ ประธานาธิบดีของฝรั่งเศสของฟิลิปปินส์ที่กำลังทำอยู่ในขณะนี้ได้หรือไม่เพราะนี่ยังเป็นความเสี่ยงแล้วก็เป็นบรรยากาศของความตึงเครียดในภูมิภาค คาบสมุทรเกาหลีที่จะต้องติดตามต่อค่ะวันนี้เวลาหมดลงค่ะคุณทนงคะมีอะไรสรุปได้สักประมาณครึ่งนาทีค่ะ
ครับต้องจับตาดูผู้นำคนใหม่ของทางด้าน เกาหลีใต้อย่างเดียวนะครับว่าจะมีความริเริ่มอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับนายมุน แจอินนะครับเพื่อที่ จะพูดง่ายว่าทอดสะพานเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับทางด้านเกาหลีเหนือซึ่งคิม จองอึนเนี่ยนะครับก็รออยู่แล้วนะครับทางฝ่ายจีนก็รออยู่แล้ว ถ้าหากว่าดำเนินนโยบายที่แข็งกร้าวนะครับรับรองเลยนะครับทางจีนกับเกาหลีเหนือจะ เดินหน้านะครับทดสอบขีปนาวุธยิงขีปนาวุธข้ามหัวไปมากันต่อไปนะครับและก็จะทำให้สถานการณ์มันร้อนแรงมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในรายการโลกใหม่ New World เวลาหมดลงพอดีนะครับ พบกับผมและคุณวัชราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ทางมิติข่าว 90.5 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย